ไม่ได้พูดถึงอัยการสูงสุดคนนี้หรือชุดนี้นะครับแต่ในอดีตเนี่ยเราเห็นการทำงานอัยการสูงสุดบอกตรงๆส่วนตัวไม่เคยไว้ใจเลยเพราะคดีใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องการเมืองมักจะมีข่าวให้เราเห็นว่าถึงชั้นอุทธรณ์เนี่ยอัยการสูงสุดส่วนใหญ่จะยกไม่ยอมทำหน้าที่ตัวอย่างชัดๆก็คดีจำนำข้าวคุณยิ่งลักษณ์เห็นไหมครับพี่น้องและยังมีอีกหลายคดีเยอะแยะเกี่ยวกับกลุ่มอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นบ่อนออนไลน์หรือเจ้าพ่อนู้นเจ้าพ่อนี้จริงๆหน้าที่อัยการสูงสุดเนี่ยก็คือทนายความของประเทศของรัฐบาลความผิดที่รัฐเสียหายเนี่ยอัยการสูงสุดจะต้องทำหน้าที่ต่อสู้ให้ถึงที่สุดต้องต่อสู้ถึง3ศาลศาลแรกอาจจะแพ้ศาลที่2แพ้อีกแต่ศาลฎีกาก็ต้องสู้ใช่ไหมครับนี่คือหน้าที่อัยการสูงสุดนะครับแต่วันนี้ก็เลยไม่อยากจะบ่นอะไรมากเพราะได้ข่าวว่าท่านมีการเลื่อนการยื่นอุทธรณ์ไปอีก30วันแต่พี่น้องครับต้องเฝ้าติดตามนะครับจริงๆคดีนี้มันไม่จำเป็นต้องเลื่อนเลยผ่านมา30วันเนี่ยนะครับหลังจากศาลชั้นต้นยกเนี่ยผมให้เวลาแค่10วันเนี่ยก็ยื่นอุทธรณ์ได้แล้วเพราะว่าศาลชั้นต้นเนี่ยท่านไม่ได้บอกว่าคุณทักษิณไม่ละเมิดนะ112นะข้อความที่เป็นประจักษ์ในการสืบเนี่ยมันชัดเจนว่ามีข้อความที่ละเมิดแต่ศาลที่ต้องยกก็เพราะว่าอัยการสูงสุดเนี่ยรวมถึงพนักงานสอบสวนเนี่ยทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์เหมือนกับแกล้งมวยล้มนะนี่ขออนุญาตพูดอย่างนี้เลยคุณเอาเทปที่คุณเอาเฉพาะคำเฉพาะช่วงไปยื่นต่อศาลแต่เทปฉบับเต็มคุณเอาเก็บซุกไว้ที่ไหนพี่น้องครับอย่าบอกไม่มีพูดไม่ได้เพราะว่าเทปชุดนี้เป็นการสัมภาษณ์ผ่านสื่อของเกาหลีใต้โลกยุคสมัยนี้พี่น้องไม่ใช่ยุคสื่อที่เป็นหนังสือพิมพ์กระดาษที่มันจะหายได้มันเป็นยุคของสื่อดิจิตอลมันมีการเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์ไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของสถานีวิทยุโทรทัศน์หรือสื่อนั้นๆคุณเนี่ยเอาฉบับเต็มได้แค่ขอให้คุณไปทำหน้าที่ไปประสานความร่วมมือเขาก็พร้อมจะยินดีให้แล้วผมเชื่อว่าพนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนเนี่ยไปขอมาแล้วผมเชื่อว่ามีอยู่ในมือแต่การต่อสู้ในชั้นต้นนั้นผมก็ไม่เข้าใจจุดประสงค์เพราะเหตุใดที่ไม่ยื่นหลักฐานที่สมบูรณ์ฉบับนั้น